โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เนี่ยเรามาอยู่กับเกม Cookie Run อ่า Kingdom นะครับ ซึ่งอ่านี่เป็น part แรกครับที่ทำลงช่องเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมอัดไว้ตั้งแต่อ่า คุกกี้เปิดเกมแรกๆนะแต่ว่าไม่ได้ลงนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยมีตัวละครใหม่เข้ามาพร้อมอัปเดตอีกมากมายนะฮะซึ่ง มันจะมีเจ้านี้ให้สุ่มนะครับกับคุกกี้มะม่วงนะฮะที่มาจากภาค Breakout นั่นเอง เดี๋ยวนี้เนี่ยผมมีเพชรตั้ง สามหมื่นเจ็ดพัน เดี๋ยวจะทำการสุ่มนะครับ แล้วก็ จะมีสุ่มเล็กน้อย ซึ่งเราจะมาทำการ ดูว่าผลลัพธ์ของเรานะครับว่าจะเกลือหรือเปล่านะฮะ โอเคไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเปิดตัวฟรีก่อนเลยสี่ตัวไป go เรียบร้อยครับเกลือ <laughs> ไม่นะ โอเค รัวๆเรียบร้อยฮะ โอเค skip เลย เพราะว่าพรุ่งนี้ผมได้ max หมดแล้ว แม่ เรียบร้อย <laughs> เอ้า โอเคถือว่าเป็นการเปิดให้ดี มาเริ่มเรื่องของจริงกันดีกว่า อ่า สามหมื่น สามหมื่นเพชรนะฮะ ก็น่าจะได้ประมาณสิบตา สามหมื่นเจ็ดก็จะอยู่ราวๆสิบสอง สิบสองมตินั่นเอง ฉะนั้น ยาวๆเลยฮะ ไป น่า น่า น่าจะไม่ได้นะรอบนี้ เอือเรียบร้อยฮะคือสคริปต์เลย อ่ะมาละเสร็จ โอเคได้เศษมาสามอัน โอเคต่อเลยไป เรียบร้อยฮะ ไม่นะ เสร็จมากแล้วฮะ โอเค skip ด้วยกัน โอเคไป เรียบร้อย <laughs> อะไรครับเนี่ย เรียบร้อยฮะ <laughs> โอ้ยังมันยังดีที่มันได้เศษอะ ไปฮะต่อยาวๆ เรียบร้อยสคริปต์เลยละกัน อ่ะเดวิลฮะ ผมเพิ่งได้เนี่ยรอบที่แล้วตอนมาพร้อมกับ อ่าตัว ตัวตัวที่เป็นเลื่อยอ่ะ ไม่ได้ โอเค ไปเลยยาวๆมาแล้ว ชื่นใจเห็นอีพิกชื่นใจ ไปแล้ว ลุ้น ออกเลยหรือเปล่าตัวแรก สตรอเบอรี่ฮะ อังกามะ มะม่วงครับเศษ มาละยัง <laughs> รีบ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  น้องแค่รอด เค้ก ยังไม่มาอีกเหรอนินจา อย่า อย่าแม่ มาละ ออก เรียบร้อยฮะ อ่า เรียบร้อยมาแล้วตัวแรก วันนี้ผมตั้งใจจะได้สักบอกว่า เอ้ยเดี๋ยว โอเคเจ้าป่าเอาไปเอาไปเอาไปทำดาวได้นะหาสตันนะครับ อ่า ผลประกอบการนะฮะ น่าพอใจนะรอบนี้ ไปต่อเลย เรียบร้อย กูข้ามเลยละกัน <laughs> ไป โอเค อีพิกฮะ ผมได้เพียวมากเลยอ่ะผมยังไม่มีเพียวเลยอ่ะ จูกีมันก็ไม่มีดวงไม่มี อือนี่เนี่ย ออกเซตโอเคโอ้ผมจะได้ดาวเลยวะเนี่ย โอเคซ้ำอะ โอเค มาแล้วฮะตัวเลยเลย ออก เรียบร้อยไม่ต้องลุ้น <laughs> มากันฮะตัวเลยเลยโอ้ยถือมามามาคู่บ่อยนะ โอเค วันนี้อยากจะสักสองดาว เพื่อจะพอแบบเมตาเขาได้บ้าง เอ้าเฮ้ยเดี๋ยว โอเคครับทีมอุ้ยมันตีนี่ดีจัง โอเค อีกครึ่งนึงไปหันมาครึ่งละ เอ้ยโอ้โห ตุ้งฟลิง ไปฮะ เอ๊ะเมื่อกี้นี้เอฟเฟกต์เปลี่ยนมันเปลี่ยนไปหรือเปล่า ตัวหญิงฮะ สตรอเบอรี่ฮะ เบื่อขี้หน้าแล้วเนี่ย ใช่เบื่อขี้หน้ามาก เอาผมยังไม่เต็มเลยเนี่ย ยังไม่มา ยังอีก มาแล้ว ออก เรียบร้อยฮะ <laughs> ไม่ได้เล่น ผมเบื่อหน้าสตรอเบอรี่จัง แบบ มันตามมาหลอกหลอนเออผมไม่ได้เล่นฮะ มาเดือ โอเคต่ออีกได้ประมาณสัก สักสามสี่ตา เรื่องซื้อเอ่อของตกแต่งค่อยว่ากันฮะ เอาลงตัวก่อน แบบไม่ไม่ไม่ได้เมตา เรียบร้อยฮะเกลือ เรียบร้อยสกิปเลยแล้วกัน นี่แน่ ซอสพริก โอ้ ไป ในสามรอบ สวยฮะ ฟริง เก๋ชอบ อ่า นักกล้ามทำไมมันดีเลยจัง ยังไม่มาฮะ เศษออกพลิกอีกแล้วไม่ได้เล่นเว้ยสตรอเบอรี่ มาแล้วฮะ เลขที่ออก เย้ ดีใจดีไหมเนี่ยมันออกน้อยเกินไปแล้วนะรอบนี้น่ะ กี่ดาวแล้วเนี่ย น่าจะน่าจะยังไม่สองนะฮะ ที่ดู ไม่ไปแถมด้วยเหรอ โอเคมาพลังแม็กละ มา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  สองตาสุดท้ายไป โอเคมาอีกแล้ว ลงดีจริงๆโอเคมาตินี้นะนะ ไปขอ ผมน้องแมงโก้ นักพายเรือ อืมบีทรูท บีทรูทอีกแล้ว โอ้โห น้อง โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โห โอเคมาแล้ว เลขที่ออก โอ้โหไอ อืม มาเท้าท้ายไป ออกคุ้ม แม่งเอ้ย ไปกิบเลยกัน นี่แน่ ว้า หมดแล้ว สามหมื่นแปด โอเคไหนดู mini quest อะไรมั่ง สั่งคลื่น รับเลย รับ รับ รับให้หมด นี่แน่ พันเจ็ด ได้รอบนึงนี่ ขอส้มหน่อยสิโอเค ไปพันเจ็ด ขอสักตาหนึ่ง คุกกี้นางฟ้านะเป็นอ่า ตัวอะไรนะ เป็นเจดดี้ใช่ไหมอ่า แล้วบอกว่า น้องเพียวยังไม่ได้เลย ไป เรียบร้อยฮะ โอ้โห ก็นั่นแหละฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวนี้มาดูผลประกอบการนิดหน่อย นิดหน่อยเลย อะอะไรเนี่ยผ่านอีกเหรอ ไปไหนเนี่ยอ๋อ Burning Time โอเครับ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  โอเคเดี๋ยวนี้มาดูผลประกอบการดีกว่านะว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะฮะก็มี มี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  มีน้องเสือ เจ้าป่านะแล้วก็มะเดื่อ แล้วก็นี่เลย มะม่วงอัพดาวก่อนเดี๋ยวได้กี่ดาวเนี่ย ถึงสองดาวไหม ถือดิว้าว โอเค เดี๋ยวต้องรอดูผลประกอบการใน อารีนานะครับว่ามันรุ่งไหมถ้ารุ่งก็เดี๋ยวจะปั้นนะฮะก็ อ่า เดี๋ยวจะปั้น ปั้นตัวอะไรอีกไม่ไม่มีให้ปั้นไม่ไม่มีไม่เพชรโอเค สำหรับวันนี้นะครับ ผลประกอบการนะฮะ ถือว่าน่าพึงพอใจหรือว่าไม่เจ๊งแน่ๆ แต่เพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบนะฮะ ถ้าชอบแบบนี้นะก็คอมเมนต์บอกด้วยนะฮะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะ บ่อยๆ ก็ ไม่มีอะไรเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชม see you.